สวัสดีกันเพื่อนป้าเนยจากฝั่งฟินแลนด์ค่ะ วันนี้ชาวสวนเริ่มลงมือเพาะปลูกแล้วนะคะ เตรียมการแล้วค่ะ นี่ก็พลิกดินไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเหรอคะ แล้วก็ พอพลิกดินเมื่อวันเสาร์จันทร์อังคารพุธก็มีหิมะตกค่ะ วันก่อนมีฝนตก เมื่อวานไม่มีฝนแต่ก็ลมแรงมากก็เลยไม่ได้ทำวันนี้วันเสาร์วันเสาร์ที่สองของเดือนพฤษภานะคะ ก็ป้าเนยก็จะมา พลิกดินที่เหลือ อันนั้นพลิกไปแล้วครึ่งแปลง โรยขี้ไก่ไปแล้วค่ะ ที่เห็นเป็นสี สีน้ำตาลคือขี้ไก่นะคะ นี่จะให้ดูถุง นี่ถุงขี้ไก่ถุงนี้ ถุงนี้เก้ายูโรค่ะ จริงๆเขาขายสิบยูโร เราสั่งสิบถุงเราก็จะได้ลดสิบยูโร ก็สิบถุงเก้าสิบยูโร ไม่รู้กี่ลิตรเขาไม่ได้เขียนบอก น่าจะ สี่ห้าสิบลิตรอยู่นะคะเนี่ย ขี้ไก่เจ้านี้ดีมากค่ะ ป้าเนยก็จะมาพลิกแปลง แต่ป้าเนยเห็นอะไรอย่างหนึ่งป้าเนยจะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมีเมนู <coughs> ทานโทษค่ะ ป้าเนยไม่สบายหายดีแล้วค่ะ กลับไปทำงานได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว นี่ป้าเนยเห็น ป้าเนยจะทำเมนูแกงขี้เหล็กกันนะคะวันนี้ ต้นฟันสิงโตขึ้นมาอวบๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เขาบอกว่าสรรพคุณดีมาก เดี๋ยวป้าเนยจะ เอาไปตากแห้งแล้วก็ต้มเป็นชาดื่มนะคะ ลองดูลองดู เพราะว่า เอ่อป้าเนยไม่ไม่รู้สรรพคุณเขามากมายแค่ไหน แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยาก ศึกษาก็ลองเข้าไปดูในช่องของ คุณพญา คนรักเห็ดนะคะ เธอเป็นนักวิจัยเธอ อธิบายได้แบบว่า ดีมาก เนี่ยค่ะ งามงามกำลังพอเหมาะเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวป้าเนยจะขุดเอา ทั้งรากทั้ง โคนเขานี่แหละ เพราะว่าเราต้องขุดออกนะคะ เป็นวัชพืชนะคะ ถ้าเก็บไว้นี่เขาจะขึ้นมาคุม ผักเราจะขึ้นไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวป้าเนยจะให้ดูป้าเนยขุดบ้างแล้ว เนี่ยค่ะ เสียงเด็ก ลูกข้างแปลงเพื่อนบ้าน เด็กน้อยก็จะ มีการทะเลาะกัน เนี่ยค่ะป้าเนยจะ เอาถุงมาใส่แล้วจะเอาใบเข้าไปแกง แล้วก็พวกรากพวกอะไรเนี่ยพี่ป้าเนยก็จะ ตากแห้ง รวมทั้งใบทั้งรากเนี่ย ป้าเนยก็จะตากแห้งไว้ต้มเป็นชานะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวไปต่อที่ การแกง แกงขี้เหล็ก <laughs> ลองครั้งแรกอะลองดู โอเคค่ะทำพริกแปลงผักต่อก่อนนะคะ โอ้โอ้โอ้
Ois hyvä sun apumies nyt.
ยา
Ei toi on ihan hyvä työ touhuta tuossa.
Thanks, mate.
มีกองเชียร์ด้วยนะคะ อากาศดีค่ะ อันนี้คุณตาช่วยพลิกดินแล้ว ตอนนี้ คุณตาคุณลุง ไม่รู้เรียกสามีก็เรียกแต่คุณพี่คุณพี่ห้าสิบกันแล้วนะ <laughs> จะต้องเรียกคุณลุงแล้วค่ะ ต้องหัดเรียกละ อันนี้คุณยายหรือคุณป้าก็ทำแปลงค่ะ ขึ้นแปลง ขึ้นแปลงได้สองแปลงแล้ว ก็มีเพื่อนบ้าน มีเพื่อนบ้านบ้างปะปาย สองคู่หู เปิดการ์ตูนให้กันดูโอเค สี่ชั่วโมงผ่านไป เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณตาพลิกดินคุณยายขึ้นแปลง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็กลับบ้านได้แล้ว ฝนจะมาแล้วค่ะ เห็นบอกว่าฝนจะมา หลานชายก็หลับแล้ว อันนี้โรยขี้ไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ใส่ตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นแปลง แล้วอีกสามแปลงนี่เพิ่งโรยตะกี้นี่ เอาแบ่งเพื่อนบ้านดมแล้วก็ตัวเองก็หนีละ ตอนนี้กลิ่นตลบอบอวนมาก <laughs> เขาจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันกลิ่นเขาถึงจะหายนะคะขี้ไก่ยังไม่ได้ลงอะไร เดี๋ยวคลิปหน้าป้าเนยลงอะไรป้าเนยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เมล็ดผัก หอมแดง หอมแขก หอมใหญ่ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ลง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะป้าเนยมาฝากแค่นี้นะคะ วิถีชาวสวน วิถีต่างแดน วิถีของป้าเนยนี่แหละค่ะ ไม่มีสักกี่คนหรอกที่เขาจะมาทำสวนเหมือนป้าเนี่ยไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย